สวัสดีครับอยู่กันเกม Teamfight Tactics นะฮะ และก็เอฟเฟกต์ของสนามในวันนี้เนี่ยก็คือจะได้ไอเทมเพิ่มเติมนะครับในวงล้อ และก่อนจะไปรับชมกันในวันนี้นะครับก็ขอแนะนำตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์กับร้านค้า OverTopup ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย TFT มีในเวอร์ชัน mobile นะเป็นเวอร์ชันของมือถือนะครับก็สามารถเติมเกมเติมเงินได้สะดวกกว่าง่ายกว่า และก็ที่สำคัญคือร้านนี้ให้ราคาที่ถูกกว่าซื้อด้วยตนเองนะครับก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่ www.overtopup.com นะครับหรือติดต่อได้ที่หน้าแฟนเพจ OverTopup ได้เลย
I be cruising in my lane fast, call it high speed.
โอเคฮะ มาลองดู augment กันฮะ ตอนนี้ผมมีต้นเกมก็คือ Sentinel ขั้น 1 8 บิตขั้น 1 นะครับ เปิดมาเก็บ stack ไปก่อน 8 บิต แล้วก็ augment ที่น่าสนใจ อันนี้ด้วยกันนะฮะ What doesn't kill you ก็คือเมื่อเราแพ้นะครับจะได้ 2 ทอง แล้วก็เมื่อแพ้ครบ 4 ครั้งเนี่ย มันจะได้ไอเทมชิ้นส่วนมา 1 ชิ้นด้วยนะครับมาว่าเก็บเงินเก็บไอเทมนะฮะ ต้นเกมผมชอบแพ้ <laughs> ไม่ค่อยหยิบตัว headliner ต้นเกมนะครับ อ่ะ ไป เหมาะกับผมดิ ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็มีแค่ Sentinel แล้วก็ได้ 8 บิตมาเมื่อกี้โอลาฟลองขึ้น 2 ดาวนะ ผมไม่เอาขึ้นนะ เดี๋ยวมาชนะอ่ะลองดูครับชนะไม่ชนะฮะอันนี้ได้เจอกับจิงนะครับ จิงมาเป็น headliner เรียบร้อยละได้เฮคลิมมาออกมาช่วยก็เปิดเป็นครั้งที่ขั้นหนึ่งครับ เรียบร้อยแพ้ไป พอเราแพ้ปุ๊บนี่ครับจะได้ 2 ทองนะฮะ แล้วก็พอแพ้ครบ 4 ครั้งจะได้ชิ้นส่วนไอเทมมา 1 ชิ้นนะครับอ่ะมิดฟอร์จูนมาแล้วก็มีเคลเป็น pentakill นะครับ เล่นฟอร์จูนก็ได้อยู่ผมมีเป็นคุณสู่ส่วนเสื้อก็เดี๋ยวให้ของแทงไปนะครับอ่ะรอบนี้เจอบาใส่เทมมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เหมือนว่าแนวหน้าจะยืนไม่ไหวเราแข็งไปหน่อย <laughs> ชนะเลยอ่ะ โอ้กาเลน2 ดาวฮะเออร์กอดก็มาฮะเออร์กอดก็เล่นได้นะผมมีเป็นธนูมาทำเป็นไททันส่วนคาถาเห็นมีคนแนะนำบอกว่าลองใส่เออร์กอดเป็นกุนซูดู <laughs> ไม่เคยลอง อ่ะกาเลนครับเพิ่งจะหยิบในรอบนี้นะฮะเดี๋ยวมันขึ้น2 ดาวให้มันขึ้น delay สักรอบหนึ่งเผื่อรอบนี้จะแพ้ฮะก็ดูเหมือนว่าจะแพ้ด้วยเหมือนกันฮะโอ้มีคนเล่นแจ๊สด้วยมิดฟอร์จูนผมอาจจะฟันไม่ได้นะครับแดสเลอร์ก็มาคู่กับบาทเรียบร้อยครับแพ้ไป ไอเทมครับผมอยากได้มาเป็นเข็มขัดนะฮะเพื่อที่ว่าจะทำ Sunfire แล้วก็มีอยู่เป็นเซตนะครับ3 บาทตรงนั้นมันเซนหน้า2 บาทเหมือนกันเลย แล้วมันก็จะทำให้เราเหลือคาถา2 อันนะฮะ อันนี้ประเด็นละต้องเล่นทางเวทแล้วนะฮะต้องเล่นอะไรที่แบบเล่นเน้นทางเวทแล้ว งานหยาบเลยหยิบมาไม่คิด <laughs> จริงๆอยากได้แค่เข็มขัดนะฮะอ่ะรอบนี้ใส่อะไรดีเคลแล้วกันเอ้ยจริงๆเคลก็เล่นได้นะจริงๆเคลก็มีเป็นกุนซูนะครับคาถาอีกอันหนึ่งมันก็ไปต่อที่กัตเลตก็ได้หรือไม่ก็กุนซู2อันก็ได้อ่ะโอเคฮะได้ไอเดียว่าน่าจะได้เล่นเคลนะครับไม่มีคนเคยเล่นด้วยมั้งไม่ค่อยเห็นนะน้อยมากเลยที่จะปั้นเคลเดี๋ยววันนี้เราจะลองปั้นเคลดู อ่ะซันไฟยังไม่รีบใส่นะครับเดี๋ยวชนะ <laughs> รอบนี้เจอ2ดาว3ตัวนะครับก็ได้มาเป็นอัลเฟลิออสซาติกชิฟแนวหน้าเราได้กาเลนมา2ดาวครับช่วยยืนแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีโอเคไม่เป็นไรเราแพ้เก็บตังค์เก็บไอเทม โอเคถ้าเธอจะอยากให้เราเล่นขนาดนี้นะฮะโอเคไปเคลได้มาเป็น pentakill นะครับ pentakill ก็ช่วยในเรื่องของโบนัสความเสียหายก็น่าสนใจนะครับเอ็ดลอร์ดมันช่วยในเรื่องของความเร็วอะผมว่าได้โบนัสความเสียหายจาก pentakill ดีกว่า เห็นว่าพรุ่งนี้จะมีปรับ balance นะครับ pentakill อาจจะโดนแบบลดความสามารถไปนิดหน่อยนะอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับอีโมแอนดี้มาเวกมาแล้วก็ได้หุ่นมา1ตัวมี2ดาวเป็นนาฮะซุปเปอร์แฟนมาครับได้ไอเทมฟรีมาเจาะยากหน่อยแต่นาก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเรียบร้อยครับเก็บนาไปฮะเคลนี่มีลดต้านเวทในตัวนะครับเวลาตีนี่ฮะก็ถูกลดต้านเวทไปกันเลยตีเข้าหน่อยเรียบร้อยครับเก็บไปฮะชนะไปครับ เหมือนผมจะแบบใส่ item เร็วไปหน่อย <laughs> ผมยังไม่ได้ item อีกชิ้นหนึ่งเลยจากอาร์คเบนนะฮะมันต้องแพ้อีกรอบหนึ่งแต่คิดว่าน่าจะไม่ยาก <laughs> เดี๋ยวท้ายๆน่าจะแพ้ตอนช่วงสุ่มหาเคล3ดาว โอ้กอดมาอีกแล้วขยันมาจังเลยเมื่อกี้ขายไปนะครับอ่ะขายไปตอนนี้ได้ดอกเบี้ยมาเป็น2บาทครับเก็บเงินได้20แล้วก็โอ้ตัวทั้งนั้นได้น้ำตามันหนึ่งนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราเก็บเงินนะครับไปสุ่มในตอนเลเวล6มันจะได้ rate ที่ 40% สำหรับตัว2บาทนะครับตัวหน้าเราก็จะใช้เป็น Sentinel Tank ไป รอบนี้ครับเจอกับฮาร์สติลนะฮะราพิดฝ่ายได้ลาซิเปอร์มาฮะแล้วก็ได้มาเป็นวอร์ม็อกให้กับเซตนะครับได้เลือดเพิ่มขึ้นมาเนี่ยโอเคฮะเหมือนจะสู้ได้อยู่ดาวหลังเขาแบบ1ดาวล้วนๆเลยนะครับเคลเรา2ดาวคุณสู้มาแล้วที่ใส่ item เร็วไว้หน่อย <laughs> ชนะเลยครับยังไม่ได้ item ยังไม่ได้ตังค์เท่าไหร่เลย Augment ที่2ฮะมี Last Stand น่าสนใจกับเงินตรงกลางนะครับ Portable Force อันนี้คือไม่เป็นไรดีกว่ามั้งดูเหมือนจะไม่ได้ใช้นะฮะไอเทมตอนนี้ค่อนข้างโอเคแล้วก็มีไอเทมจากในสนามบานเบิดเลยวันนี้ได้ไอเทม2ชิ้นด้วยเดี๋ยวจะใส่กันไม่ไหว <laughs> หาอะไรที่มันทำให้เก่งขึ้นดีกว่าอ่ะนี่ไง Statikk Shiv นะครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะฮะ40ถึง125 เปอร์เลยโอ้แล้ว Twin ก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเอา Statikk Shiv ดีกว่าผมว่าผมจะเอา damage เพิ่มเติมนะครับเอามาช่วยเคลียร์กันหน่อยแต่เราจะไม่ให้เคียวนะครับจะให้ตัวที่บอกว่าตัว carry สำรองตอนนี้ก็จะมีแค่คอกินะฮะส่วนเคียวเดี๋ยวจะยัด damage ให้แบบเต็มๆ Gauntlet Giant อะไรประมาณนี้ ข้อดีของมันก็คือมีฉีกกระชากนะได้ damage เพิ่มเติม 30 หน่วยด้วย ซึ่งมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆตามสนามนะฮะ augment มันช่วยมา แต่ฉีกกระชากเนี่ยหรือลดต้านเวทครับเรามีจาก Kayle อยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันไม่ได้กระจายเยอะแยะเหมือน Statikk Shiv นะครับอ่ะรอบนี้ฮะใส่ให้คอกี่ไปครับเป็นตัวช่วยเสริม damage และก็เรียบร้อย คอกีมาเป็น headliner ฮะข้ามไปเดี๋ยวเราจะไปนู่นฮะเลเวล6นะครับตอนนี้เก็บเงินได้50แล้วไปเลยดีกว่าไม่ลงไม่รอแล้วก็ได้มาเป็น Edgelord ขั้นหนึ่งนะครับอ่ะลองดู บิดแข้งมาฮะตัว Sentinel ครับตัวแทงครับอ่ะเก็บไว้เก็บไว้สุ่มหาตัว2บาทฮะก็ rate นี้เลยครับ 40% นะฮะ กาเลน แหมมาเป็นเอสเหลียวเนี่ยเฮ้ยไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นรอพรุ่งนี้รอ patch หน้า <laughs> patch นี้ไม่ไหวจริงนะฮะตัว4บาทแบบปั้นมาแบกยากเย็นเนาะเล่น reroll แบบง่ายกว่าฮะ rank ผมขึ้นช้าก็ประมาณนี้ด้วยไม่ค่อยได้เล่นตัว reroll เลยจะเห็นได้ว่าคลิปที่ลงไปคือ3บาทขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะวันนี้ฮะ reroll Kayle กันหน่อยดูซิว่าสบายแค่ไหน item ครับมาเยอะจริงๆคิดไม่ออกเดี๋ยวขอไปเอาเป็นบิดครั้งแล้วกันครับรอขึ้น2ดาวฮะจะได้ยืนได้ยาวๆและได้ธนูมาได้ผ้าคลุมได้ใช้นะแต่ธนูก็ไปคู่กับน้ำตาก็ได้นะโอ้ได้ Statikk Shiv 2อันเลยกุนซู2อันก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราสุ่มหา Kayle นะครับตอนนี้เดี๋ยวขอใส่เทมแท้งไปก่อนก็จะเป็นซันไฟเสียดายฮะถุงมือไม่มีดาบไม่มีใจแอนไม่ได้เลยครับจะเร็วอย่างเดียวก็ยังไงอยู่เดี๋ยวขอเอ้าบิดแข้ง2ดาวเฉยเลยฮะ งั้นบิดแข้ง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  ไปก่อนแล้วกันนะฮะ pentakill ฮะออกไปก่อนออกไปก่อนผมอยากได้ item ให้บิดแข้งนะครับ2ดาวและ4บาทมันก็ยืนได้ยาวกว่า รอบนี้ pentakill หายไปนะครับอ่ะโอ้มาเอ็ดหลอด และก็เจอกับจิงฮะมีเป็นพังขั้นที่2เนาะ Statikk Shiv มาเป็น item augment เหมือนกัน Redemption 2 อันนะฮะ Statikk Shiv ก็อยู่ที่ Aphelios ครับซึ่งมันก็มีข้อดีอยู่เนาะเพราะว่าตัวแบบราคาถูกอะ HP มันไม่ได้เยอะนะฮะ Statikk Shiv ก็ช่วยต่อได้ดี โอเคฮะเราได้โอ2ดาวแล้วเมื่อกี้แพ้นะได้มา2บาทกับชิ้นส่วน item ฮะตอนนี้ครบ4ครั้งแล้วฮะได้มาเลยใจแอนนะครับอ่ะผมจะไม่แบบเร็วอย่างเดียวขอมี damage นิดหนึ่ง อ่ะได้ Kayle อีก1ตัวเราจะเอาแค่ Sentinel tank แล้วกันฮะวันนี้ไหนๆก็บิดแข้ง2ดาวฮะเดี๋ยวใช้ Sentinel tank ยาวเลยครับอ่ะสุ่มหา Kayle กันต่อฮะและตัว pentakill มาเต็มเลยอาจจะข้ามไปบ้างนะครับช่องมันไม่พอแล้วก็ได้มาเป็น Kayle 2ดาวฮะโมดิไคเซอร์ขาดอีก1ตัวจะ2ดาวและตังเหลือ10บาทงั้นพักไว้เพียงเท่านี้ครับคอกีนี่ก็เผื่อได้3ดาวอาจจะมาช่วย damage รอบนี้ฮะเจอกับซุปเปอร์แฟนนะครับก็จะได้มาเป็นแก๊งตัวเล็กอีโมแอนนี่และก็ไฮเปอร์ป๊อปครับตอนนี้ซุปเปอร์แฟนเหมือนจะ full แล้วเรียบร้อยฮะได้มาเป็น item แสงมาเลยนะแล้วก็เหมือนว่าจะสู้ไม่ไหวอ้าวไหวแฮะเก็บนาไปได้เลยครับแล้วก็ไปถึงแนวหลังได้แล้วเรียบร้อยครับชนะไปฮะ อ่ะรอบนี้ได้คอกิมา2ดาว2ตัวฮะได้ลุ้น3ดาวก็ริเวนอีก1ตัวเป็น Edgelord นะครับมาเป็นตัวแท้งก็ได้ส่วนโยเน่นี่ก็ Edgelord นะครับ Edgelord จริงๆ Edgelord มันช่วยในเรื่องของความเร็วนะครับ ไอเทมยังไม่ได้เก็บครับเดี๋ยวเราสุ่มหาตัวเคลียร์ช่องกันหน่อยแล้วได้กาเรนมาจะ3ดาวแล้วกาเรนอ่ะเก็บไอเทมเก็บไอเทมเก็บไอเทมโอ้ไอเทมทั้งนั้นเลยโอเคได้เงินมาหน่อยหนึ่งเราทำ gauntlet ได้แล้วนะครับก็ทำให้ cri แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมรอดู augment หน่อยเผื่อว่าจะไม่ต้องทำนะฮะ อ่ะกาเลนเนี่ยจะ3แล้วครับโอเคฮะเคล โอเคครับผมยอมเสียโยเน่ไปเพื่อเคล <laughs> Edgelord เราอาจจะแบบเปิดไม่เยอะเอามาแค่ขั้นเดียวก็ได้เพราะสุดท้ายเดี๋ยวท้ายเกมมันจะมีเวียโก้นะครับที่เป็น Edgelord pentakill แล้วก็แปะตัวอะไรมาสักตัวหนึ่งให้มันเปิดสักขั้นหนึ่งก็เพียงพอนะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับลาพิดไฟฮะฮาสติลไอเทมไปกองอยู่ที่เซนนาฮะแล้วก็ได้มาเป็นเอสเลียวเรียบร้อยครับอ่ะไม่ติดปัญหาอะไรครับชนะไปฮะ โอเคเลยฮะนี่เลยที่หาอยู่นะครับก็คือเราจะประหยัดในเรื่องของ Critical ไปนะครับเราได้ Jewel Lotus มาทำ Critical แทนอ่ะเดี๋ยวลองดู Augment อื่นๆก่อนครับไม่มีอะไรน่าสนใจเท่านี้แล้วไป เท่ากับว่าของ cri เราไม่ใส่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปจริงๆกุนซู2อันก็ได้นะแต่ผมกะว่าจะเก็บกุนซูธนูไว้ทำเป็นไอ้นี่ Statikk Shiv นะฮะ2อันเรามี augment มาช่วยฮะมันจะได้แบบ damage เสริมขึ้นมาเผื่อว่าท้ายเกมเคียวไม่ไหวครับอ่ะใส่เป็น Archangel ฮะได้ AP นะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นกุนซูคู่กับ Statikk Shiv นะครับคิดไว้อย่างนั้นจะได้ตีเร็วสายฟ้าได้รัวนะครับให้กับตัว damage เสริมขึ้นมานะครับอ่ะคาทัสแทนใครอะเนี่ยคาทัสโยเนะไหม ว่า Edgelord ไม่ต้องเปิดก็ได้มั้งเนี่ยค่อยไปหาท้ายเกมนะครับ เดี๋ยวแปะไปก่อนใช้ไปก่อนรอบนึงเดี๋ยวเราขายโยเนะนะฮะแล้วก็เอาคาทัสเข้ามาดีกว่า รอบนี้ฮะเจอกับครันที่นะครับก็จะมีจิงด้วยเป็นพังเราได้ใจแอนมาช่วยเจาะตัวที่บอกว่า HP เยอะๆอยู่ก็เดี๋ยวลองดูว่าไหวไม่ไหวครับอ่ะตอนนี้ตีอยู่กับแพนทิออนแล้วครับเลือดเยอะโดนแรงและก็เรียบร้อยครับเก็บไปอ่ะนี่ฮะไหวอยู่อู้ได้ cri ด้วยนะครับ AP จากอาร์อังเจิลได้นิดหน่อยเรียบร้อย มาหาเคลกันต่อเคลโอ้โหไม่มาเลยเคลไม่ค่อยมีคนเล่นนะผมเชื่อว่าไม่มีคนเล่นเลยดีกว่าถ้าไม่ได้เล่น Edgelord หรือ pentakill นี่คือไม่มีเลยนะฮะสุ่มไม่เจอเลยไอเทมฮะเราอาจจะต้องหาธนูเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อที่จะเป็น Statikk Shiv คู่กับกุนซูนะครับให้กับคอกิ ที่กำลังจะ3ดาวแล้วตอนนี้ก็มี8บิตด้วยก็จะแรงขึ้นแรงขึ้น รอบนี้ครับเจอกับดัสเลอร์นะฮะอันนี้ทวิตเฟดอักเมนก็มาดัสเลอร์มาเลยนะครับอ่ะได้สายฟ้ามาช่วยตอดแนวหลังนิดหน่อยนะฮะอันนี้ใส่มาอันเดียวอีกอันยังไม่ใส่แล้วก็ชนะไปครับ ไอเทมครับได้เลือกคู่สุดท้ายซึ่งมันไม่มีธนูเหลือให้ผมแล้วนะครับก็จะไป Miss Fortune แล้วกันได้มาเป็น Dragon Claw นะครับกับเข็มขัดอันหนึ่งซึ่งไป Redemption ได้แต่น้ำตาก็ต้องใช้ Statikk Shiv นะฮะอ่ะเดี๋ยวทำแค่ Dragon Claw ไปก่อน โอเคฮะมาหา Kayle ครับ Kayle มา Kayle มาแล้วอ่ะขายไปฮะโอเอ็ดหลอดเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับเอาคาทัสลงไปแทนหา Kayle อีกหนึ่งตัวไม่ก็กาเลนก็ได้และก็เรียบร้อยฮะ Kayle 3 ดาว โอเคฮะมาลองดูฮะยิงยาวได้แค่ไหนฮะคุ้มค่าการทำ Kayle หรือเปล่าครับไม่ค่อยมีคนเล่นเลยเพราะอะไรอ่ะมารอบนี้เจอกับลาพิดไฟนะครับแนวหน้าหายไปอย่างเร็วโอ้โหและคาทัสลงมาได้ครีเข้าด้วยครับแต่ไม่มีไอเทมครับและเหลือ Kayle สุดท้าย Kayle สุดท้าย เกือบแตก ผมว่าตัว damage เสริมผมเปลี่ยนเป็นนี่ดีกว่าคาทัสดีกว่าดูจะเข้ามากกว่านะครับก็จะเป็น Statikk Shiv 2 อันนะครับอีกอันหนึงก็กุนซูตามที่คิดไว้หรือไม่ก็อาจจะเป็นนาชอทูสก็ได้นะครับเรามีเข็มขัดอยู่หาธนูมาเพิ่ม ลองดูฮะรอบนี้เจอกับดิสโก้นะครับเป็นมิดฟอร์จูนนะฮะได้ความเร็วขึ้นมาได้กุนซูและขาดถุงมือเอาไม่ใส่ด้วยเรียบร้อยเลยฮะ โอเคฮะมาลองดูไอเทมกันหน่อยได้มาแล้วฮะธนูเรียบร้อยงั้นก็เดี๋ยวไปเป็น นาชอทุสก็ได้นะครับได้ AP 30 ด้วยแต่จริงๆนาชอทุสจะเหมาะกับตัวที่แบบว่า skill บ่อยๆนะครับเพราะหลังจาก skill จะแบบว่าตีเร็วซึ่งคาทัสเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ควรไปทางกุนซูดีกว่าถ้ามี2ตัวเลือกนี้นะฮะเพราะว่า mana ของคาทัสค่อนข้างเยอะนะครับเก็บช้าอ่ะใส่เป็นนาชอทุสนะครับอันนี้แบบยอมรับเลยว่าลืม <laughs> ว่าจะทำกุนซูแล้วมันก็จะเหลือ Hextech นะฮะกับถุงมืออันหนึ่ง โอเคฮะมาลองดูฮะหลังจากที่ใช้ skill นาชอทูจะทำงาน <laughs> mana ได้เต็มหรือเปล่าและก็คาทัส skill ปึ้มได้ตีเร็วขึ้นมานะครับ5วินาทีก็ได้ตีเร็วขึ้นมาหน่อยแต่เหมือนจะไม่เต็มหลอดนะครับและก็หมด buff แล้วนะฮะเรียบร้อยได้ skill อีกทีนึงครับมันก็พอได้แหละแต่ถ้าในระยะยาวกุนซูจะดีกว่านะฮะอ่ะชนะไปครับ เดี๋ยวเราไปที่เวล7แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่เป็น Pentakill 5นะครับได้โบนัส damage เพิ่มขึ้นมาแล้วก็อ่ะ Hextech แปะไป ในทีมตอนนี้ไม่มี heal เลยนะครับ Hextech เป็นตัวเลือกที่โอเคอยู่ถ้าแบบตัวที่ skill บ่อยๆตีบ่อยๆได้ heal เพื่อนบ่อยๆนะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับลาพิดไฟไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ เอ็กโคฮะมาเป็น2ดาวจัดไปครับ เราก็ทำ Sentinel ขั้นที่2ฮะแล้วก็ Pentakill ขั้นที่2 Edgelord เอาออกมาฮะลองดูว่ามีไม่มีต่างกันไหม <laughs> เพราะสำหรับ Kayle ผมว่ามันอาจจะแบบไม่จำเป็นต้องมี Edgelord ก็ได้ฮะหรือว่ามีก็มีขั้นเดียวฮะรอนู่นอ่ะเวียโก้ค่อยทำเน้น Pentakill ดีกว่าแล้วก็ Sentinel ฮะช่วยยืนครับรอบนี้เจอกับ Cloud Diver ฮะโดดมา stun กันเต็มไปหมดเลยโอ้โห ต้องย้ายตำแหน่งแล้วอ่ะเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ รอบนี้มีเป็นสัญลักษณ์ pentakill นะฮะเราจะไป7ได้ง่ายขึ้นคิดว่าไม่น่าจะมีใครเอานอกจากว่าจะโดนตัดตัว อ่ะได้มาเรียบร้อยครับสัญลักษณ์ pentakill ไม่รู้ให้ใครเลย <laughs> เก็บเงินก่อนแล้วกันครับใครอยากเป็น pentakill บ้าง pentakill มันจะได้ในเรื่องของโบนัสความเสียหายฮะแล้วก็ลด damage ที่ได้รับด้วยครับซึ่งตัวสัญลักษณ์ pentakill ได้รับไอ้นี่ด้วยเกราะป้องกัน20หน่วยนะครับ ผมให้นี่กาเลนแล้วกันกาเลนมันแบบจะ3ดาวฮะถึกๆมาแล้วก็เฮกเทคไปเราจะเล่น2ภาษานะครับก็คือ pentakill กับ Sentinel รอเลเวล8ครับเราจะได้ pentakill 7 Edgelord ไม่ต้องเปิดมันแล้วกัน <laughs> โอ้โหและ stun อีกเจอกับ Heartsteel ฮะมีทั้งหุ่นล่อเป้ามีทั้งหนวดอีราอีฮะและด้านหลังมีเป็นป้อมโอ้โหป้อมยิงของจินเก็บไหวไหมเนี่ย stun นานไปหน่อยครับโอ้เอสเลียวเล่นผมแล้วแต่ครับจังหวะนี้ฮะไม่ค่อยได้ตีเท่าไหร่อะติดหนวดติดไอ้นั่นอะหุ่น เอ้ากาเลน3ดาวครับไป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 ได้เงินไป2บาทด้วยฮะจากการพ่ายแพ้นะฮะอ่ะรอบนี้ไปเวล8ไหวไหมเนี่ย อ่ะ7 pentakill ดีกว่าโบนัส damage จะได้เพิ่มขึ้นมา เจอกับ KDA นะครับอันนี้เป็นลูลูแล้วก็มีนาเป็น super fan ครับ skill คาทัสลงมาครับปึ้มไม่เท่าไหร่นะครับยังไม่2ดาวอันนี้สลับตำแหน่งแล้วให้เคลอยู่ด้านนอกนะครับถ้าคาวไดเวอร์โดดมาก็คือจะติด stun ตัวคาทัสนะฮะอ่ะ2แท้งของเรายังอยู่2แท้งเรายังอยู่เรียบร้อยครับบิดแข้งแตกกาเลนกำลังจะตามไปแต่ก็คือเก็บแนวหน้าเขาไม่ได้แล้วฮะชนะไปครับ4ทีมสุดท้ายครับมีเป็นเวียโก้ฮะอันนี้มาเปิดเป็น Edgelord ได้ครับในตอนเวล9นุ่นเลย ได้ที่ถอด item มาพอดีฮะ item ก็เดี๋ยวเอาไปให้เวียโก้ก็ได้นะเฮกเทคนะครับแล้วก็คาทัสขึ้น2ดาวดีเลยฮะ damage จะได้มากขึ้นฮะแล้วก็ item อื่นๆก็โอ้มีจอกกรอบมีโชจินแล้วก็ Infinity Edge IE ก็ได้นะฮะให้การเล่นมาฝากไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอน item ไปให้เวียโก้เรามีที่ถอดอยู่ แปะไว้ก่อนครับฝากไว้ก่อนครับรอเวียโก้2ดาวนะฮะกับรอเลเวล9ทำ Edgelord อีกขั้นหนึ่งฮะรอบนี้เจอกับลาพิดไฟครับมีเป็นพัง3ดาวจิงมากุนซู2อันฮะแล้วมี Statikk Shiv 3อันที่เซนน่าครับเอ้า skill คาทัสลงมาเก็บไปแล้วกาเลนเมื่อกี้ฟาดเป็นพันเลยอ่ะ <laughs> เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเก็บตังค์เลยครับไปเวล9โอ้โห80 บาทอะใครจะไปเก็บไหว รอบนี้ครับ KDA ฮะอันนี้มีเป็นนา super fan แล้วก็ลูลู item จัดเต็มมาครับอ่ะ skill ลงมาโอ้โหนาอย่างถึกเลยเคลนี่จะติดกับนาอยู่พอสมควรนะครับตีเข้าไปตีเข้าไปกว่าจะตาย <laughs> โอเคฮะดีที่ว่าแนวหลังเหมือนว่า damage จะยังไม่เยอะนะครับการเลนก็กำลังจะตายครับหมูได้ฮิวมาหน่อยชนะไปฮะ เหลืออีกทีมนึงครับเขาตีกันเป็นยังไงบ้างเอ่ยตีกับ Kayle เราแล้วก็เรียบร้อยอ้าวจบแล้ว โอเคฮะวันนี้อยู่กันกับ Kayle รีโลนะครับไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่พอเล่นได้อยู่แต่พรุ่งนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนปรับ balance ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวรอดูกันว่ายังคงเล่นไหวหรือเปล่าซึ่งจบแล้วครับดูเหมือนว่า Kayle อาจจะตีแบบไม่เร็วเท่าไหร่เนาะผมว่าน่าจะใส่กุนซู2อันดีกว่านะครับอีกอันทีก็ item damage สักชิ้นหนึ่งคลิก็ได้ใจแอนก็ได้ครับ Archangel ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อย work เท่าไหร่หรือว่าถ้าตามแบบ patch ที่แล้วก็จะเป็น Hextech กันเบดนะฮะกุนซู2อัน Hextech กันเบดอันหนึ่ง <laughs> แต่เซต 9.5 นั้นมันแบบ skill กระจายเยอะกว่านี้ฮะอันนี้คือแบบมีบึ้มทีหนึ่งตอนจบเท่านั้นเองอาจจะไปใส่ damage ดีกว่านะฮะแต่ก็เอาความเร็วกุนซู2อันผมว่าน่าจะ work กว่าไม่ต้องใส่ Archangel เนาะอ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง Over Top Up ครับหากใครแบบอยากเติมเงินที่ถูกกว่าเติมเองสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลตามลิงก์ด้านล่างได้เลยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ครับหรือว่า Line นะสะดวกทางไหนติดต่อไปได้ทางนั้นเลยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
Own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange.